ครับลำดับต่อไปนะครับเราจะได้ชมการแสดงของน้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ในชื่อชุดว่า ตัวหนอน วาย เป็นตาอร่อยตัวเลย ฮัลโหลครับ
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง มีน ยิ้ม
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่นำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นขนมของใช้ของเล่นนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนขอความอนุเคราะห์ไปกับผู้ปกครอง ของนักเรียนนะครับแล้วท่านก็ได้นำมาวันนี้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับมากมายเลยนะครับ ทางโรงเรียนอาจจะยังแจกวันนี้ไม่หมดนะครับ ครับเรามาชมการแสดงชุดต่อไปครับ
หันหน้ามาดิ
หนอนกระดึบหน่อยหนอนกระดึบกระดึบกระดึบ
บายบายน้อง
เจ้าไม่เป็นดักแด้
ผู้ปกครองครับผู้อยู่ด้านหน้านะครับที่ถ่ายภาพช่วยช่วยขยับนิดนึงนะครับด้านหลังมองไม่เห็นเลยนะครับ ทางด้านหลังด้านหลังบอกว่าขอชมด้วยนะครับ ครับการแสดงชุด ตัวหนอนก็ผ่านไปครับ